กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกๆท่านนะฮะพบกับผมอีกแล้วน้องบูมคนบ้าหวยรวยแน่นอนนะครับนะฮะวันนี้จะพาท่านผู้ชมมารับชมสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับชุดบนตรงนะฮะ นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่กันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับนะฮะวันนี้มาช้านะครับข้อมูลนะฮะของน้องเอนะฮะแม่อะตอมนะ อ่ามาช้าก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับลงให้ทุกๆครั้งนะครับงวดที่แล้วเข้าเปล่าผมคลับคล้ายคลับคาน่าจะมาหกหนึ่งไหม ใช่ไหม มาหรือไม่มาเท่าที่จำ ได้ก็น่าจะมานะครับถูกไหมถ้าไม่มาขออภัยนะฮะเพราะว่าพอดีน้องเอ๋เขาก็เหนื่อยจากการทำงาน ท่านผู้ชมบอกว่า น้องบูมพูดอย่างนี้ทุกครั้งเลยนะฮะก็อย่างที่บอกครับผมก็นิ่งๆอ่ะคือเรามานั่งพูดอ่ะเนาะเราถามว่าเราเหนื่อยไหมเราก็เหนื่อยนะแต่เพื่อท่านผู้ชมทุกท่านนะครับรอเลขกันอยู่นะฮะก็ผมจัดทำคลิปก็สี่ทุ่มกว่าเกือบห้าทุ่มแล้ว คันหัวไปหมดแล้ว <laughs> นะเจอกับพี่ๆทุกท่านด้วยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับนะฮะมาเริ่มรับชมเตรียมปากกาเตรียมสมุดมาจดเลย การคำนวณเพื่อที่จะสนับสนุนสลากกินแบ่ง รัฐบาลเท่านั้นนะฮะทางช่องไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับนะฮะก็ดูไว้เป็นแนวทางดูไว้เป็นข้อมูลนะครับท่านผู้ชม นะฮะมาเดี๋ยวเรามาเริ่มดูพร้อมกันหรือยังนะครับรัฐบาลชุดบนตรงงวดประจำวันที่สิบหกโอ้โหคัน คันหัวมาก นะฮะ รัฐบาลชุดบนตรงงวดประจำวันที่สิบหกสิงหาคมนะฮะสองห้าหกสี่ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผมมาเรามารับชมกันเลยนะฮะ อ่าเห็นกันหรือเปล่า นะฮะงวดประจำวันที่สิบหกนะครับก็ นะฮะ ศูนย์นะครับ ศูนย์ สาม นะฮะศูนย์ สาม สาม ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ สอง สี่ สาม สาม สี่ สี่ สอง สอง สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ ห้า สี่ สี่ ห้า ห้า สาม สาม ห้า ห้า สอง สอง ห้า หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ห้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ สอง สาม สาม สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง สาม นะฮะก็ ถ้าติดเบิ้ลไว้ก็ ศูนย์ ศูนย์ สาม สาม หนึ่ง หนึ่ง สี่ สี่ สอง สอง ห้า ห้า นะครับ นี่นะครับเห็นกันหรือเปล่านะฮะแล้วก็ตัดงวดนี้นะครับคือตัดดับไม่มาก็คือว่าโอ้โหขออภัยมาก ไม่ได้ตัดผมน่าจะแบบมีงงมีงอกแล้วครับแก่แล้ว <laughs> นะฮะ อ่ะ ก็คือว่าตัดดับสี่นะครับก็คือว่าสี่เนี่ยไม่มาแน่นะของน้องเอ๋เลขตัดดับบนเข้าทุกงวดเลยนะฮะดับแม่นมากนะครับคลิปวิดีโอนี้จบลงไปแล้วขอให้ทุกท่านโชคดีไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ